ฉากด้านด้านความสัมพันธ์แบบฉากด้านด้านของสามเหลี่ยมสองรูปที่มันเท่ากันทุกประการ ถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมีด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่ากันและมีด้านอีกด้านหนึ่งคู่ยาวเท่ากันแล้วรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเท่ากันทุกประการ สามเหลี่ยม มุมฉาก ที่เราจะมีก็คือสามเหลี่ยมที่มันมีมุมฉากอยู่มุมหนึ่งจะเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยสามเหลี่ยมมุมฉากจะมีด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็คือด้านที่มันอยู่ตรงข้ามมุมฉากตามชื่อมันเลย กับอีกด้านที่เหลืออยู่สองด้านคือด้านประกอบมุมฉากก็คือด้านที่มัน อยู่ติดกับมุมฉากก็จะเรียกว่าด้านประกอบมุมฉาก ดังนี้ ซึ่ง ในความสัมพันธ์แบบฉากด้านด้านนี้ สามเหลี่ยมสองรูปต้องมีสองรูปสินะงั้นก็มารูปที่สอง สามเหลี่ยมเหมือนกันสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกัน เพราะว่าเราจะทำให้มันเท่ากันแบบฉากด้านๆนะก็ต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก มีด้านตรงข้ามมุมฉาก ยาวเท่ากัน การจะมีด้านตรงข้ามมุมฉากได้แสดงว่ามันจะต้องมีมุมฉากอยู่ถึงจะมีได้ เราก็จะได้ด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากันเดี๋ยวขอตั้งชื่อเลยนะ A B C D E F ด้านตรงข้ามมุมฉากของ มุม B นี้ ก็คือ AC ถ้าเกิด AC มันเท่ากันกับด้านตรงข้ามมุมฉากของอีกรูปหนึ่งสามเหลี่ยม DEF ก็คือ DF นี้ถ้ามันยาวเท่ากันเสร็จ เราก็ไปดูตัวต่อไปที่มันต้องเท่ากัน ด้านอื่นอีกหนึ่งคู่ที่ยาวเท่ากัน ด้านอื่นอีกหนึ่งคู่ที่ยาวเท่ากันในที่นี้ก็คือ ด้านประกอบมุมฉาก จะเห็นว่ามันมีสองด้าน ด้านประกอบมุมฉากเนี่ยมันมีสองด้าน ในทำนองเดียวกัน DEF ก็มีเหมือนกัน DEF เนี่ยก็มีสองด้านเหมือนกันที่เป็นด้านประกอบมุมฉากก็คือ DE กับ EF ในที่นี้ขออะไรก็ได้ คู่หนึ่งให้มันยาวเท่ากัน จะเป็น AB ยาวเท่ากัน กับ DE เดี๋ยวสีมันจางไปนะเดี๋ยวขอเปลี่ยน สีมันจางไป ด้านประกอบมุมฉาก คู่ไหนก็ได้ขอให้มันยาวเท่ากัน จะเป็น AB กับ DE เท่ากันก็ได้ จะเป็น AB เท่ากันกับ ED ก็ได้ EF ก็ได้ จะเป็น BC กับ EF ก็ได้ หรือจะเป็น BC กับ DE ก็ได้ ขอแค่มีหนึ่งคู่ที่มันเท่ากันที่มันไม่ใช่ด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยเท่ากัน สามเหลี่ยมสองรูปนี้ก็จะเท่ากันทุกประการ เพราะว่าเรา มีมุมฉากที่มันเท่ากันอยู่ มุมฉากนี้มันเท่ากันเป็นคู่แรก คู่ต่อมาคือด้านตรงข้ามมุมฉากที่มันเท่ากันเป็นคู่ที่สอง แล้วก็คู่สุดท้ายก็คือด้านที่ไม่ใช่ด้านตรงข้ามมุมฉากที่มันเท่ากัน ถ้าเรามี3ตัวนี้ สามเหลี่ยมสองรูปจะเท่ากันทุกประการทันที มาดู โจทย์เนี่ยเขาให้มามันเป็นรูปสี่เหลี่ยม W X Y Z แต่ เรามองให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยม ได้แก่สามเหลี่ยม X W Z เราเอา W ไว้ตรงกลางเพราะว่ามันเป็นมุมฉากเนาะแต่จริงๆจะเรียกไงก็ได้ขอแค่มันครบ3มุมอ่ะ จะเรียงตัวอักษร แบบเป็น W X Z ก็ได้ถูกเหมือนกันหมด แต่ครูเอาเป็นแบบนี้เพราะว่าจะได้ เขียนให้ชื่อมุมมันอยู่ตรงกลางง่ายๆ อีกสามเหลี่ยมหนึ่งก็คือสามเหลี่ยม x y z คือสามเหลี่ยมข้างล่างนี้ สิ่งที่โจทย์ให้มา สามเหลี่ยม x w z เนี่ยมันเป็น สามเหลี่ยมมุมฉากเพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้ไง มันมีเครื่องหมายแสดงบอกว่าเป็นมุมฉากอยู่ กับสามเหลี่ยม x y z มันก็มีเครื่องหมายบอกอยู่ว่ามันเป็นมุมฉาก มุมฉากมันขนาดเท่ากันเสมอก็คือ90องศาเพราะฉะนั้น เราจะได้คู่แรกคือ มุมฉากของเรา เพราะว่ามัน90องศาทั้งคู่ไงมันเลยเป็นคู่แรก ตัวต่อมาที่ต้องดู โจทย์ให้เครื่องหมายแบบนี้มา1ขีดกับ1ขีดแบบนี้แสดงว่า เส้นตรงเนี่ย W Z กับเส้นตรง x y มันมีขนาดเท่ากันเขาถึงได้เขียนกำกับมาให้ โดยไอ้ WZ กับ XY เนี่ยมันเป็นด้านประกอบมุมฉาก เห็นไหมมันอยู่แนบชิดติดมุมฉากแบบนี้ แสดงว่ามันเป็นด้านประกอบมุมฉาก แล้วก็ได้ด้านที่เท่ากันและ1คู่ มันคือด้านประกอบ อีกด้านหนึ่งที่เราต้องดูก็คือ ด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉาก มุมฉากของ W ก็คือ ด้านตรงข้ามมุมฉากของ W ก็คือด้าน XZ ด้านนี้ ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากของมุม Y ก็คือ XZ เหมือนกัน มันใช้ XZ ด้วยกันแบบนี้ แสดงว่า XZ เนี่ยมันจะต้องเป็นด้านร่วม ด้านร่วมก็คือด้านที่มันใช้ด้วยกันของสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้ ด้านที่มันใช้ด้วยกันของรูปเรขาคณิตสองรูป XZ ตัวแรกของเราก็คือ XZ ในรูปของสามเหลี่ยม XWZ ก็คือ XZ ของรูปนี้ ส่วน XZ ตัวหลังมันก็คือ XZ ของสามเหลี่ยม XYZ ก็คือ XZ ของรูปสามเหลี่ยมข้างล่างนี้ XZ มันเป็นด้านเดียวกัน มันเป็นด้านร่วมเนาะ มันจึงมีความยาวเท่ากัน เราก็จะได้ด้านอีกด้านหนึ่งที่มันเท่ากันมา ไอ้ด้านนี้มันคือด้านตรงข้ามมุมฉาก เราก็จะได้ตรงตามความสัมพันธ์เรียบร้อยแล้ว มีมุมฉากเท่ากัน1คู่ มีด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากัน1คู่ด้านมุมเท่ากัน ด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากัน แล้วก็ด้านที่ไม่ใช่ด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากัน ครบ3ตัวแบบนี้ สามเหลี่ยม W X W Z กับสามเหลี่ยม X Y Z เนี่ย มันจึงเท่ากันทุกประการแบบฉากด้านด้าน